เป่าเค้กเป่าเค้กแล้วแล้ว
มาเป่าเค้กเอา
เป่าจังก่อน
มา
เป่าจังอ่ะ
มาเป่าเค้ก ปิดไฟบ่ ปิดหรอก
ไม่ต้องปิดหรอก
มา เอาเขาจะหันหน้าใส่กล้อง Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to
Happy birthday to you
you.
ตบมือฮะ
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday โอ้โอ้โอ้
Happy birthday to you
อ่ะอ่ะอ่ะ to you อ่ะอ่ะอ่ะเป่าเลยเป่าเลย
เบลละ ปอเลยปอปอ
ไปเลย
อ่ะ
ปอปอ
เอาเป่าเป่าเป่า
เป่าเลยครับ
พูดอีกหน่อยปอเลย
อ่ะเป่าปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
พูดยัง
อ่ะเป่า
พูดอีกหน่อย พูดอีกหน่อย
ให้น้องโฟสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูลูกเด้อ
อืม เนาะ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอีกเด้อลูกเด้อ
นี่บางคนยืนเนาะเป่าฮะเป่าฮะเป่าค่อย
อ่ะเป่าเป่า
เป่า
เพี้ยง อ่ะเป่า
พูดอีกหน่อย
ผมมันจะไหมผม อ่า อ่า
เป่าสักเตี่ย
มันไม่มีครีมนะ นี่ อร่อยไหม ชื่อเค้กอะไรมา
ช็อกโกแลตเดี๋ยวแม่มันก็บ่นแม่มันกินไม่ได้กิน
อร่อยไหมเดี๋ยวเอาเค้กนมสดมาป้อนผมเนาะ ไม่ได้ป้อนละนอนละ อร่อยไหมครับ พอยัง พอยัง ไม่หวานเลยนะ
เหรอ เห็นสีมันสีมันสวยเนาะฉันว่าจะอร่อย
นี่แหละ ไม่ ได้ลงไปเลือกเองไป อ่ะ อ่ะ
โอ้
เป่าแล้ว
โอ้เล่นเนาะ ง่ายเนาะ ในวันเกิดกันนะ
อ่ะ
ผมฉลองวันเกิดกันแล้วครั้ง <laughs> อ๋อเนาะ
โอ้
เนาะในวันเกิดเนาะอยู่ดีมีสุขมีจบมีใจหายจากพยาธิอาพาธ
อ่ะ
ปัญญาปันสูงเป็นเด็กดีห้ามดื้อ เนอะลูกเนอะ เชี่ยงปอกระทาเสร็จละเชี่ยง เจ้าของวันเกิดก็จะกินให้หมดละ
กินอย่างเดียวเลย
ปุ้ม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 อุ้ยไทยมันเจอมันจูบตีนปุ้มปุ้มวันนี้หน้าแดงจนป้าของไข่เจียละ อาบน้ำดีกว่า พอจนนะ
เมามา2-3 วันแล้ว
นั่นเนาะหน้าจนแดง
ไปเมาที่ไหนมาไม่รู้
มึนน่ะ
กินเองแหละ
อ๋อ